ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับดวง ชะตาประจำเดือนมกราคม 2565 เดือนแรกของปีนะ ลัคนาราศีแรกอ้าวลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีแรกนะครับลัคนาราศีสิงห์ ชัดไหมอ้าวสิงห์มาแล้วลัคนาแรกเลยนะ ดวงชะตาในเดือนมกราคม 2565 ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วอาทิตย์เองก็ นะครับ ในช่วง มกราคมเนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ที่มังกรประมาณกลางๆกรกฎาคม และช่วงเดือนกรกฎาคมเช่นกันนะครับมีดาวถึง3ดวง ขยับไปตีโกนร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ และแน่นอนที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือดาว ศุกร์ที่ถอยหลังกลับมา แล้วก็ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคาร นะครับ แล้วก็มีมนุษยูซึ่งยังทำมุมตีโกนกับลัคนาราศีสิงห์อยู่นะ ลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับซินแสหมิงจะบอกว่า นะครับ เดือนมกราคมเปิดมาจะเป็นเดือนแห่งการ make money และเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ลัคนาราศีสิงห์เป็นเดือนแห่งการ make money และเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ใหม่เอี่ยมถอดด้ามเลยแหละนะครับด้วยอิทธิพลของดาวที่มีการตีโกนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนะดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในตำแหน่งถอยมาเป็นมหาจักรตีโกนกับชาวลัคนาราศีสิงห์ ยังรวมความไปถึง ราหูและเกตก็ร่วมตรีโกณ ไม่ใช่มนุษยูร่วมตีโกนกับลัคนาราศีสิงห์ไอราหูกับเกตนั้นมันอยู่ในเรือนการงาน ต้องบอกว่าคุณจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆแน่ๆในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็มีโอกาสจะหยิบจับเงินทองได้เลยด้วยซ้ำแต่จะเป็นเดือนที่เหนื่อยมาก นะครับพยายามอย่าทำอะไรอย่าไปวันแมนโช นะพยายามหาแนวร่วมหาคนคอยเป็น partner พี่เลี้ยงหุ้นส่วนเข้าไว้เหตุผลเพราะว่าคุณจะเบามากยิ่งขึ้นมันเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นธุรกิจแต่ก็เป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหาด้วย นะเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณไปโคจรอยู่ในเรือนอริมันก็เป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหาด้วยแต่ก็ช่างเถอะผมก็ยังมีความเชื่อว่า นะคุณจะจัดการได้ สำเร็จอย่างที่คุณเองนั้นต้องการ นะฮะคุณทรงยศมาแล้วนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์เองดาว พฤหัสก็ยังคงเล็งลัคนาราศีของท่านอยู่ นะอยู่ในเรือนปัตตนิซึ่ง หมายถึงความรักคู่ครองหุ้นส่วน ดาวพฤหัสที่ไปเล็งลัคนาตรงนี้นั้น นะครับมาจากเรือนมรณะและมาจากเรือนปุตตะซึ่งก็หมายถึงเรื่องของบริวารบุตรบริวาร เซ็กส์เรื่องของความสนุกสนานบันเทิงการเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็สรุปความตรงนี้ว่าถ้าในส่วนของความรักแล้วชาวสิงห์ก็มีโอกาสที่จะ มีความรักเข้ามาล่ะนะครับมองในแง่มุมไหนก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรัก แต่ดาวพฤหัสเองนั้นก็มาอยู่ในเรือนของราหูและดาวพฤหัสก็มาจากเรือนมรณะด้วย ก็เป็นไปได้ว่าความรักของคุณก็น่าจะไม่เปิดเผย นะครับซึ่งก็จะไปได้ดีกว่านะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์ เอาเป็นว่าการเงินจะขยับดีขึ้นแน่ๆเริ่มกันตั้งแต่มกราเลยการเงินดีขึ้นแน่นอนก่อนนี้สิงห์หลายๆคนหงุดหงิดกับเรื่องการเงินพอสมควร เหมือนกับรายได้รายจ่ายมันไม่สมดุลกันแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดจะต้องไปแย่งข้าวหมาแดกอะไรทำนองนั้นนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้น เพียงแต่ว่า control ในเรื่องของการเงิน ต้องใช้ วินัยอย่างมากเลยนะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์แต่เอาเป็นว่าถ้าผมพยากรณ์มาถึงตรงนี้แล้ว นะครับต้องบอกว่าวันที่1ถึงวันที่10ของสิงห์มีความราบรื่นดี1ถึง10มกราคม มันจะมาขลุกขลักขลุกขลักตั้งแต่วันที่11จนถึง20มันมีเรื่องยากๆเรื่องท้าทายเรื่องจะต้องให้ตัดสินใจเข้ามา แล้วก็จะมา happy ขึ้นปัญหาจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองในช่วง ประมาณวันที่21จนถึง31มกราคมโดยประมาณนะครับ อ้าว ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีแรกเลยนะสวัสดีนะครับ มากันแล้วคุณรักมากมายก็มาสวัสดีค่ะอาจารย์หมิงสวัสดีคุณจุ๋มจุ๋ม มาแล้วนะครับคุณมนทาทิพย์ก็มาแล้วคุณอานนท์ร่องมรุตก็มาแล้ว นะคุณณัฐนันท์เนียงแจมมาแล้วเนี่ยคนเนี้ยน่ารักเนี่ยนิสัยดีดีมาทักซินแสหมิงตลอดเลยเนี่ย จริงๆก็น่ารักทุกคนแหละนะคุณอำนวยไม่ใช่เขาชื่อเอมมี่ ไอ้หอกเอ้ยไปอ่านเขาอำนวยเขาชื่อเอมมี่เมื่อกี้อ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะเขาชื่อเอมมี่ ไอ้บ้าเอ้ยตาไปอ่านเป็นอำนวยไอ้บ้า ด่าตัวเองนะไม่ได้ด่าใครนะ คุณตาต้นคอฟฟี่บูมาแล้ว นะฮะสีน้ำเงินนั่นแหละเหมือนกันแหละบูก็สีน้ำเงินเหมือนกันอ่ะคุณตาต้น <laughs> คุณเจนนี่มาแล้วมาฟังทุกไลฟ์ชอบเวลาซินแสหมิงไลฟ์มากสนุกไม่เหมือนใครแม่นด้วยค่ะขอบคุณน้องเจนนี่นะด้วยอานิสงส์ของน้องเจนนี่ที่พิมพ์มาขอให้ปี2565รับทรัพย์ตั้งแต่เดือนมกราคมไปเลยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่า มาแล้วคุณปุ๋ยกดแชร์แล้วนะครับปุ๋ยราศีธนูอ้าวนะครับคุณปุ๋ยธนูอ้าวลัคนาราศีต่อไปคุณอริยาก็มาแล้วนะ ลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็คือ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล